ฮะ เคยฟังประโยคแล้วรู้สึกว่าขาดอะไรไปปะ ก็เพราะไงมี่ Adverb ไงล่ะ มาเติมพลังเข้าไม่โดดเด่น พร้อมยัง
Adverb คือคำที่เสริมจังหวะ เติมให้ verb แซบขึ้นแบบชัดถนัดตา เช่น run quickly วิ่งเร็วแซงลมหรือ talk softly พูดเบาเหมือนแมวกลม dance happily เต้นแบบสดใส work hard ขยันแบบหัวใจไฟไหม้เห็นไหม Adverb มันไม่ธรรมดา ใช้ขยาย verb ให้ดูมีพลังเต็มตา
Adverb ทำให้ประโยคมีพลัง เร็วช้าดีมากเสริมให้พุ่งดัง Quickly, slowly, well, loudly เติมเข้าไปให้ภาษาดูดี Adverb ทำให้ประโยคมีพลัง เร็วช้าดีมากเสริมให้พุ่งดัง Quickly, slowly, well, loudly เติมเข้าไปให้ภาษาดูด
เดี๋ยวีก่อน adverb ไม่หยุดแค่นั้น มันเสริม adjective ได้ด้วยเหมือนกัน เช่น very big
ใหญ่มากจริง so beautiful
สวยแบบต้องหยุดนิ่ง
ยังขยาย adverb อีกชั้นก็ได้
very slowly ช้าโคลเข้าใจไหม
จะบอกเวลา
Now
soon, yesterday
หรือบอกสถานที่ here there away
บอกความที่ก็มีให้ใช้ always, never จำไว้ให้แม่นใจ sometimes, often, usually ใช้ได้ทุกวันในชีวิตจริงพี่ Verb ทำให้ประโยคมีพลัง เร็วช้าดีมากเสริมให้พุ่งดัง Quickly, slowly, well, loudly เติมเข้าไปให้ภาษาดูดี
จำไว้เลยนะ ถ้าคำไหนทำหน้าที่เสริมบอกยังไงที่ไหน หรือเมื่อไรแบบเพิ่ม นั่นแหละ adverb คำวิเศษของโลก เติมแล้วประโยค จะเปิดจนคนต้องโลก
Adverb ทำให้ประโยคมีพลัง เร็วช้าดีมากเสริมให้พุ่งดัง Quickly, slowly, well, loudly เติมเข้าไปให้ภาษา
ข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังต้องการหารายได้เสริม ต้องการหาเงินเพิ่มนอกเหนือจากรายได้จากงานประจำ บริษัทเซ็นโทรซากรุ๊ปประเทศไทยจำกัด เจ้าของเว็บไซต์ foodpackcenter.com เว็บไซต์จำหน่ายบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีสินค้าให้เลือกซื้อหลากหลายมากกว่า 1,000 รายการ ทางเรากำลังเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายสินค้า ประเภทบรรจุภัณฑ์ใส่อาหาร กล่องพัสดุและกล่องไปรษณีย์ในระบบตัวแทนจำหน่ายแบบ dropship คือผู้ที่ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายจากทางเราไป ท่านไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่เสียแม้แต่ค่าสมัครสมาชิกเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะเราไม่ได้ต้องการเงินของท่าน แต่เราต้องการเป็นหุ้นส่วนกับท่าน ในการกระจายสินค้าของเราไปสู่ผู้บริโภคนะครับ โดยทางบริษัทเราและท่านจะแบ่งหน้าที่กัน โดยท่านมีหน้าที่เป็นผู้นำแคตตาล็อกสินค้าของทางเรา ไปนำเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้า ส่วนทางบริษัทเรา มีหน้าที่สต็อกสินค้าเตรียมไว้ แล้วจัดส่งไปให้ท่าน ซึ่งเราจะขายส่งสินค้าไปให้ท่านในราคาตัวแทนจำหน่ายใน rate ราคาขายหน้าโรงงาน ส่วนท่านจะเอาไปบวกกำไรเพื่อขายต่อในราคาเท่าไหร่ อันนี้ทางเราไม่ได้บังคับครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการที่จะได้กำไรจากการขายในครั้งนี้เท่าไหร่เลยครับผม แต่เรามีสูตรลับระดับเทพมาแนะนำท่านดังนี้ครับ เคล็ดวิชาสูตรลับของเทพนักขายเทคนิคไม้ตายขั้นสุดยอด ก็คือก่อนที่จะนำเสนอสินค้าให้ท่านถามลูกค้าก่อนเลยครับว่า ปกติแล้วลูกค้าเคยซื้อสินค้ารายการนี้จากที่อื่นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เมื่อท่านทราบ ราคาที่ลูกค้าเคยซื้อแล้ว ท่านก็เสนอขายในราคาที่ถูกกว่าเจ้าเดิมสัก 20-25 บาท เพียงแค่นี้ลูกค้าก็จะเปลี่ยนใจมาซื้อสินค้าจากท่าน และจะกลายมาเป็นลูกค้าขาประจำของท่าน แทนที่ผู้ขายเจ้าเดิมของเขาแล้วครับผม อันนี้แหละครับ คือสูตรลับท่าไม้ตาย เพราะยังไงทางบริษัทเราก็ขายสินค้าให้ท่านในราคาถูกมากพอที่ท่านจะเอาไปขายต่อ และมีกำไรเยอะอยู่แล้วล่ะครับผม ข้อดีในการเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเราคือ 1. ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องไปหาเงินมาลงทุนใด ๆ อาศัยแค่ความขยันในการนำแคตตาล็อกสินค้าไปเสนอขายเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วครับ 2. ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ในการสมัครสมาชิก เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ทางบริษัทเรากับท่านมาเป็นหุ้นส่วนกัน ท่านลงหุ้นของท่าน ด้วยการเป็นผู้ออกแรงไปเสนอขายสินค้า ส่วนบริษัทของเราลงหุ้นด้วยการไปหาเงินมาเยอะๆ เพื่อมาสต็อกสินค้าไว้ให้ท่านเอาไปขาย งานนี้ก็เลยไม่มีใครเป็นเจ้านาย ไม่มีใครเป็นลูกน้อง ทางเราก็ไม่ได้เอาเปรียบท่าน และทางท่านก็ไม่ได้เอาเปรียบเรา แต่พวกเราคือหุ้นส่วนที่รับผิดชอบงานตามหน้าที่ของใครของมันนั่นเองครับผม 3. สินค้าของทางเรามีให้เลือกหลากหลายมากๆ เพราะเรามีสินค้าให้ท่านเอาไปนำเสนอขายมากกว่า 1,000 รายการเลยครับ ซึ่งเราคือบริษัทขายส่งบรรจุภัณฑ์ที่มีรายการสินค้ามากที่สุดในประเทศไทยแล้วครับในตอนนี้ 4. ท่านไม่จำเป็นต้องมารับสินค้าเอง เพราะทางบริษัทเรามีระบบจัดส่งสินค้าไปให้ท่านถึงที่บ้านหรือที่ทำงานของท่านเลยครับผม 5. ไม่ว่าท่านจะกำลังทำอาชีพอะไรอยู่ เป็นข้าราชการ เป็นพนักงานประจำ เป็นนักเรียนนักศึกษาทำไร่ทำนา หรือว่าทำอาชีพอิสระอื่นๆ ก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราได้ฟรีๆ แต่เรามีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งคือว่าเรารับสมัครในจำนวนจำกัดนะครับผม ถ้าท่านสนใจคงจะต้องรีบสมัครให้ไวๆเลยครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line ID @630UZTTZ แจ้งแอดมินว่าสนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ของบริษัท เดี๋ยวทางแอดมินของเราจะรีบให้ข้อมูลและจะดูแลท่านเป็นอย่างดีเลยครับ รีบๆติดต่อมานะครับ เพราะทางเรารับจำนวนจำกัดติดต่อมาช้าท่านอาจจะอด ถ้าสิทธิ์มันหมดเราอาจจะไม่รับเพิ่มอีกเลย ก็เป็นได้นะครับผม